สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งว่าเฮ็ดแนวกินอิหยัง ความจริงบ่ได้เฮ็ดดอกจ้า อันนี้คือไปซื้อมาเด้อจ้า ซื้อมาแต่ตลาดกุมภวามื้อวานนี้ ขานี่สามร้อยจ้าในหม้อนี่ สามร้อยบาท เพื่อมาเป็นอาหารตอนเช้าให้เด็กๆให้ผู้ใหญ่ด้วย นี่จ้าก็สิอุ่นเด้อจ้าบ่ทันกินตอนนี้เนาะมันต้องกินร้อนร้อนต้องกินร้อนร้อนก็ซื้อพะแนงมาถุงหนึ่งผู้ลางคนเขาบ่มักเราก็เราก็บ่รู้จักสิซื้อหยังนี่ล่ะจ้านี่นะคะพะแนงถุงละห้าสิบบาท อันนี้นี่ล่ะจ้าสิเฮ็ดน้ำพริกกะปิเพราะว่าบักเขือมันเหลือนะคะ แล้วก็แกงผักขี้เหล็กนะคะ เหลือจากเมื่อคืนนี้เราก็เอามาอุ่นนะคะ นี่เด้อค่ะบริเวณในครัวของแอดมินเนาะมื้อนี้ตื่นเช้ารู้สึกรู้สึกว่าปวดปวดท้องแหมจ้าก็เลยตื่น ตื่นเช้าจักหน่อยตีสี่กว่าพู้นมาออกกำลังกายเป็นตาหุ่นดีเนาะพี่น้อง กลางคืนกินหมูกระทะ ตอนเช้ากินข้าวขาหมู เป็นตาจ่อยบ่หมู่เจ้าว่า โอ๊ย อยากจ่อยอยากจ่อย ลูกก็สามปีแล้วขี้โผยังอ่างลางอยู่ เบิ่งแหน่ล่ะ พยายามไปออกกำลังกายจ้า ลงยากยาก คนเป็นไทรอยด์เนาะ เป็นไทรอยด์ต่ำ ต้องกินฮอร์โมนเสริมอยู่ตลอด มื้อวานนี้พี่สาวก็ไปเก็บบักน้ำมาแต่บ้านหัวขัวว่าซั้น เอามาฝาก ยายเพิ่นสิต้มกินติแต่ว่าผู้ข้าบ่มักนำดอกให้เพิ่นเฮ็ดโลด นี่ล่ะแนวกินตอนเช้าเด้อจ้า นี่เหลือจากเมื่อคืนจ้า ต้มอย่างเดียว หมูกระทะต้มอย่างเดียว เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยขวมแหมจ้า ก็สิไปซักผ้า ซักแล้วล่ะจ้า ปั่นไว้แล้ว เครื่องซักผ้า ปั่นแล้วก็ต้องตากนะคะ ตากให้คุณยายนะคะ มีคุณแม่อยู่สองคนนะคะ เมื่อวานซักให้คุณแม่คนหนึ่ง วันนี้ก็ซักให้คุณแม่อีกคนหนึ่งนะคะรกบ่ค่ะ บ้านแอดมินมันอยู่หลายคนค่ะ อยู่ทั้งเบิดแปดชีวิตเด้อจ้า น้าก็มาอยู่ก็เป็นเก้า แต่ว่าทีนี้น้าก็เลยไปอาศัยอยู่บ้านของพี่สาวที่อยู่เมืองนอกล่ะจ้า เพราะว่าเพิ่นพาหลานเพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็เลยพาหลานไปนอนอยู่เรือนพู้น สิเป็นการตากผ้าเด้อจ้า นี่ล่ะหม้องตากผ้า นี่ล่ะ อันนี้ก็บ้านพี่สาว บ้านพ่อลุงเด้อจ้านี่ เราสิมีประตูลัดไปหากันระหว่างบ้านแม่ป้านี่เด้อจ้า ประตูสิอยู่ทางนี้ บ้านพี่สาวนี่สิขายของเนาะ เราก็สิย่างอ้อมไปทางพู้น เราสิอ้อมเข้านี่ก็ได้จ้า แล้วก็เข้าประตูข้างหลังไปบ้านแม่ป้าเมื่อคืนนี้ แม่ป้าผู้ลูกคนแรกของแม่ใหญ่เด้อจ้า นี่เรือนหลังนี้ก็เป็นเรือนพี่ชาย เพิ่นหั้นขายให้กันแล้ว นี่ก็เลยมีเรือนสองหลัง เรือนหลังนี้ก็ส่ำบ่มีคนอยู่ล่ะจ้า แอดมินก็ขออนุญาตไปตากผ้าให้คุณยายก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันในคลิปต่างต่างเด้อจ้า ไปเกลี่ยข้าวไก่นำ ไก่คือสิหิวข้าวแล้วล่ะ ไก่น้อยสองตัวนั่น แค่นี้ก่อนนะคะ หากผิดพลาดประการไหนก็ ฝากขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แอดมินเป็นแอดมินใหม่นะคะ หัดเล่นหัดทำนะคะ ว่างก็ได้เล่น ไม่ว่างก็ไม่ได้เล่นนะคะ ลูกก็ยากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ